สวัสดีค่ะ พี่ต้อยนะคะ วันนี้พี่ต้อย จะพามาเก็บผลไม้วิตามินซีเยอะนะคะ แต่ไม่ใช่มาดูสระบัวนะ แต่จะพามาเก็บมะยมค่ะ ดูให้ดู อืม นี่ค่ะ อยู่ริมถนนนะคะ ดูดูมะยมดกเป็นปั้นๆเลยค่ะ ดู อืม ออกเต็มต้นจริงๆนะ ดูข้างบน ข้างบน ออกเยอะค่ะ ดู ดู เต็มหมดเลยค่ะ ออกทุกกิ่งทุกอะไรมะยม นี่ ดกมากจริงๆค่ะ ยังไม่โตนะ ยังไม่นั่นดี เดี๋ยวลองชิมลูกสิ เปรี้ยวไหม เดี๋ยวพี่ต้อยเด็ดลูกใหญ่มาชิม นี่ค่ะ อืม ดูค่ะ ออกเป็นปั้นนะคะ ออกทุกกิ่ง นี่ข้างบนเขาก็เยอะนะคะนะคะเดี๋ยวเยอะมากนะคะ ทุกกิ่งจริงๆเลยอ่ะ ดูดิ ใต้นี้ก็เยอะนะคะ นี่มากิ่งนี้ นี่ค่ะ เนี่ยดองก็ได้นะ เชื่อมก็ได้นะมะยม ตำก็ยิ่งอร่อยนะคะ ตำใส่พริก นี่ค่ะ หรือจะทำน้ำจิ้มพริกเกลือ หรือทำน้ำจิ้มน้ำตาลปี๊บก็ได้นะ โอ้โหดูดูดู ออกทุกกิ่งเลยค่ะ ดูดูซูมลูกใกล้ๆเลย นี่ค่ะ กินวิตามินซีกันค่ะ ดู โอ้โหเขาดกจริงๆนะ ดกมากนะคะ ทุกกิ่งดกมากเลยค่ะ ดู อืม ลูกนี้ใหญ่ ลูกนี้ใหญ่ ลูกนี้ใหญ่น่าเด็ดเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่ ดู ดูสิคะค่ะ ดกมากจริงๆ นี่ค่ะ มาเก็บมะยม นี่ค่ะ ร้อนลูกใหญ่กว่านี้หน่อยนะ นี่ค่ะ ดอง แซ่บมากเลยนะคะ ดอง ตำก็แซ่บ แช่อิ่ม วิตามินซีค่ะ มะยม เอาเป็นไม้มงคลด้วยนะ ปลูกก็คนนิยมนะคะ เขาก็จะปลูกกันให้คนมานิยม เรานะคะ ดี ชื่อเขามีความหมาย ค่ะ ดูดูดูลูก ดูลูกมะยม อืม เป็นปั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาออกลูกเป็นปั้นจริงๆนะ มะยมนี่เขาออกลูกตามลำต้นนะคะ ตามก้านนะคะ ดู โห ค่ะ วันนี้พี่ต้อยก็พามากินวิตามินซีนะคะ มะยมค่ะ ออกทั้งต้นเลย ออกเยอะมากนะคะ ออกทุกกิ่ง อือหือ ดกเลยนะคะ นี่ค่ะ ดกมากนะคะ ดู ดูกิ่งโน้นเลยไปโน่น เยอะจริงๆค่ะ ดู โอเคนะคะ ขอบคุณที่รับชม Thanks for watching bye สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ